กราบสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะขอรับมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคยวันนี้ก็มีพระเครื่องดีๆนะฮะที่จะมาแนะนำอีกเช่นเคยนะฮะพระเครื่องที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็เป็นพระเครื่องนะฮะที่เพื่อนท่านไปบูชามานะฮะจากวัดแล้วก็ท่านก็เอามานิมนต์ให้พ่อพราหมณ์บูชาต่อนะฮะพ่อพราหมณ์ก็เลยบูชาเอามาเพื่อที่จะให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่มีหรือท่านใดที่สนใจอยากจะเก็บเอาไว้นะเพื่อเป็นกรุสมบัติหรือว่าเพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจแก่ตัวเองนะฮะก็สามารถที่จะไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม อี เอ ดี เมธ แปดแปดสี่เจ็ด นะฮะผมพระเครื่องวันนี้ก็พ่อพราหมณ์เองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าวันคือพ่อพราหมณ์นิมนต์มามามาหลายองค์ฮะหมายถึงว่ามาจากหลายองค์หลายทิศทางนะองค์ไหนที่พ่อพราหมณ์เห็นว่าเป็นพระดีนะฮะแล้วก็เป็นพระที่นิมนต์มาจากวัดนะฮะแล้วก็เป็นพระแท้นิมนต์มาจากวัดเนี่ยพ่อพราหมณ์ก็นิมนต์มานะฮะเพราะว่าบางทีก็คือพระเครื่องเนี่ยหมดจากวัดแล้วก็คือหมดเลยนะฮะหาไม่ได้นะต้องไปหาเอาข้างนอกนะแต่พ่อพราหมณ์เองก็พยายามที่จะไปหาบริเวณในจุดจุดที่ท่านเจ้าของพระเนี่ยท่านบูชามาจากวัดนะฮะมันจะได้ของแท้จะได้ของแท้อย่างแน่นอนนะฮะอย่างนี้พระเครื่องที่ท่านจะเห็นอยู่ในมือนี้ก็เป็นพระเครื่องหลายรุ่นหลายองค์นะฮะนี่นะฮะอ๋อเป็นพระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูดอกเตอร์วิราชกาญจนธรรมนะฮะอันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นพญาเต่ามังกรเปิดโลกนะฮะพิมพ์มหายันนะฮะพญาเต่ามังกรเปิดโลกพิมพ์มหายันรุ่นนี้เนี่ยเนื้อสายฟ้านะฮะเนื้อสายฟ้านะฮะแล้วก็นี่นะฮะเป็นเนื้อสายฟ้านะฮะพิมพ์มหายันนะฮะพญาเต่ามังกรเปิดโลกนี้เป็นพระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดอกเตอร์วิราชกาญจนธรรมนะท่านได้จัดทำได้จัดสร้างขึ้นมามีการพุทธาภิเษกในงานเข้ากรรมฐานสามวันนะฮะก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะพญาเต่ามังกรเปิดโลกรุ่นมหายันรุ่นนี้เนื้อสายฟ้านี่นะฮะเป็นพระที่ท่านเจ้าคุณเทพท่านได้รับมาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดอกเตอร์วิราชกาญจนธรรมและท่านก็เลยไปบูชาใส่กรอบนะฮะเอาไว้เลยนะฮะกรอบพลาสติกกันน้ำอยากจะให้ญาติโยมเนี่ยได้พกติดตัวอยากจะให้ญาติโยมเนี่ยได้นำพกติดตัวได้คล้องคอนะฮะเพราะว่าสมเด็จพ่อปางพญาเต่ามังกรเปิดโลกนะฮะรุ่นพลิกชีวิตเนี่ยเปิดโลกพลิกชีวิตรุ่นนี้เนี่ยพิมพ์มหายันเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านท่านท่านเคยพูดบอกกับญาติโยมคือมีญาติโยมท่านถามญาติโยมท่านถามบอกบอกว่าหลวงพ่อเจ้าขาตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทำพระเครื่องมาเนี่ยอยากจะทราบว่าพระเครื่องรุ่นไหนที่มีลาภมากที่สุดนะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดอกเตอร์วิราการจนธรรมท่านก็เลยบอกว่าก็ถ้าเป็นลาภมากที่สุดก็คงไม่มีพระเครื่องรุ่นไหนที่จะเกิน พระพญาเต่ามังกรเปิดโลกรุ่นพลิกชีวิตอีกแล้ว เพราะว่าเป็นพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์มาพุทธาภิเษกให้ และพระพุทธเจ้าสองในยี่สิบแปดพระองค์นั้นเป็นพระพุทธเจ้าที่มีลาภมากที่สุดเป็นกรณีพิเศษ นั่นก็คือมีสมเด็จพระพุทธทีปังกร นะคุมในการทำพิธีเนี่ยเป็นเป็นหลักข้างด้านหน้านะฮะแล้วก็สมเด็จพ่อพระพุทธกัสสปนะฮะเป็นพระพุทธเจ้าที่ลาภมากที่สุดนะฮะ พุทธาภิเษกก็คือคุมด้านท้ายให้นะวันที่พุทธาภิเษกเนี่ยองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จประทับอยู่เหนือปรัมพิธีอยู่เหนือกองวัตถุมงคลทั้งหมดก็คือสมเด็จ พญาเต่ามังกรเปิดโลกพลิกชีวิตรุ่นนี้นะฮะท่านประทับนั่งนะในประทับนั่งเพื่อที่จะพุทธาภิเษกให้เนี่ยแถวละเจ็ดองค์ทั้งหมดสี่แถว นะฮะก็มีพระพุทธรัศมีเนี่ยเปล่งมาที่เอิบอาบซาบซ่านตลอดทั่ว ทั้งเนื้อองค์พระ นะฮะที่เป็นเข้าในพิธีในวันนั้นก็คือเป็นทั้ง พญาเต่ามังกรเปิดโลกรุ่นพลิกชีวิตทั้งพิมพ์มหายันแล้วก็พิมพ์ซุ้มเรือนเศรษฐีนะฮะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์มหายันพร้อมเลี่ยมนะถ้าเกิดพี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะบูชาไปแล้วก็ไม่ต้องไปหาเลี่ยมนะฮะก็คือสามารถคล้องคอติดตัวได้นะฮะอีกรุ่นหนึ่งมาพร้อมกันก็คือเป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์ นะฮะเนื้อตะกั่วพิมพ์ใหญ่นะฮะองค์นี้เนี่ยเป็นพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะฮะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเดือนตุลาคม นะปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะสมเด็จพระองค์ปฐมพุทธาภิเษกให้แต่เพียงผู้เดียวนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านบอกว่าเนื้อตะกั่วเนี่ยเป็นเนื้อที่สามารถรับประจุพลังได้ เป็นกรณีพิเศษดีรองจากเนื้อทองคำ นะเพราะว่าตะกั่วนี่ผสมจากเงินทองนาคนะฮะทำมาจากผสมจากเงินทองนาคก็เลยเป็นเนื้อตะกั่วท่านใดสนใจก็ทั้งสองรุ่นนี้ก็มี สมเด็จองค์สมเด็จ พญาเต่ามังกรเปิดโลกพลิกชีวิตแล้วก็สมเด็จองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์นะฮะท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะภาษาอังกฤษตัวเขียนเลข เอ็ม อี ดี แปดแปดสี่เจ็ดนะฮะผมสวัสดีครับ